แล้วก็ท่าทางนี่มีผลอะไรไหมคะหมายถึงว่าถ้าเราเคลื่อนไหวแล้วทำอะไรก็ได้จะไปตรงไหนอะไรยังไงก็ได้เนี่ยค่ะ
พูดถึงท่าไทเก๊กใช่ไหมคะ
ค่ะทำไมต้องเป็นท่าว่าท่านั้นท่านี้
ค่ะ ท่าไทเก๊กพร้อมกับลมหายใจเป็นเรื่องของการเคลื่อนพลังงาน ไปสู่
อืม
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนี่ยท่อพลังงาน the meridian lines โอเคเพราะพลังงานของเราเนี่ยเดินไปตามท่อ
ค่ะ
channel
อืม
ที่เขาเรียก meridian line นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาพลังงานกับเลือดไปด้วยกันเลือดจะเคลื่อนได้เพราะว่า เอาลมพลังงานก็คือลมอ่ะ
แรงดันด้วยเปล่าคะ
ก็คือลมฉะนั้นภาษาไทยเราจะมีคำว่าเลือดลม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ภาษาจีนก็มีคำว่าเลือดลมขี่ก็คือชี่ก็คือลมห่วยก็คือเลือดเห็นไหมคำว่าเลือดลมเนี่ยทางตะวันออกเราเนี่ยเราจะใช้ควบคู่กันไป
อืม ค่ะ
ทีนี้เลือดจะเดินได้ดีก็เพราะลมต้องดีคือพลังงานต้องดีก็คือจะต้องเคลื่อน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ร่างกายนี้เนี่ยมันเป็นท่อพลังงานเข้าใจไหมท่อพลังงานที่มันจะต้องเคลื่อนเนี่ยนะครบวงจรแต่ถ้าพลังงานของเราเนี่ยไปอุดตันตรงส่วนไหนก็ตาม
อืม เลือดลมก็ไม่ดี
เลือดมันก็ไม่ไปเพราะว่าถ้าลมมันไปอุดตันเนี่ยเลือดมันก็ไม่ไปเพราะเลือดไม่ไปเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ทำให้ร่างกายของเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพเพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงไม่พอ
ค่ะ
ฉะนั้นจะให้เลือดเดินดีเราจะต้องทำให้ลมเนี่ยเดินดีก่อนฉะนั้นจะทำให้ลมเนี่ยเดินดียังไงเราจะต้องหายใจเนี่ยลึกๆจนถึงจุดตรงนี้
อืม
ตรงบริเวณใต้สะดือนะคะ2นิ้วเนี่ยใต้สะดือเขาเรียกว่าตันเถียน ตันเถียนตังชังภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกแปลว่า
ค่ะ
the field of energy ก็คือสนามพลังงาน
อืม ค่ะอยู่ตรง
อยู่ตรงใต้สะดือ
ค่ะ
อยู่ตรงใต้สะดือคือหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือว่า เรามีหน้าที่ที่จะเอาพลังงานเนี่ยจากข้างนอกเนี่ยจากใบไม้ใบหญ้าอะไรเนี่ยที่มา โดยการหายใจเข้าไปเนี่ยให้มันลึกๆจนถึงท้องน้อยของเราตรงนี้ตรงใต้สะดือตรงตันเถียนเนี่ยแล้วตันเถียนตรงนี้มันก็จะแจกจ่ายพลังงานเนี่ยออกไปตามท่อพลังงานประมาณ 13-14 ท่อที่เขาเรียก
อื ม ทั่วร่างกาย อา
meridian line ซึ่งจะเอาลมไปพอเอาลมไปก็เอาเลือดไปด้วยเอาไปเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆของร่างกายใช่ไหมซ่อมแซมส่วนสึกหรออะไรก็ว่าไปตรงนี้คือหน้าที่ในส่วนของร่างกายในเรื่องของพลังงาน
ค่ะ
นะคะฉะนั้นเวลาที่เรารำท่าไทเก๊กพวกนี้เนี่ยทำไมจะต้องไปอย่างนี้ทำไมยกมืออะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ท่าพวกนี้เป็นท่าของการแจกจ่ายพลังงานไปตามท่อพลังงาน 13-14 ท่อ
อืม
เข้าใจไหมฉะนั้นจึงมีการยกขึ้นเนี่ยถ้าผลักไปอย่างนี้ก็ไปท่อหนึ่งถ้าเราหมุนกลับมาอย่างนี้ก็ไปอีกท่อหนึ่งเห็นไหมเราต้องหายใจลึกๆค่ะการหายใจลึกๆเนี่ยเหมือนกับการอัดพลังงานเนี่ยเข้าไปก้อนใหญ่ๆฉะนั้นพอมีอะไรที่มันอุดตันเนี่ยมันก็จะกระแทก
อ้าว
มันก็จะกระแทกให้พลังงานที่มันอุดตันเนี่ยให้มันกระจายออกไปเพื่อพลังงานเนี่ยจะได้หมุนได้คล่อง
เป็นศาสตร์หนึ่งเลยนะคะอาจารย์
ทั้งหมด โอ้อันนี้ เป็นความรู้ทางด้าน
ค่ะ ที่ว่ามันดูแบบ
ดูแลสุขภาพ้ใช่
ชาๆเคลื่อนไหวแต่กลับเป็นว่าสามารถที่จะทำให้
ใช่ โอ้ใช่ มันดูแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรแต่ที่จริงเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว
ค่ะ อ้าว ใช่ๆ
และนี่แหละคือสาเหตุที่ชาวจีนเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเขาเก่งมากเลยที่มารู้เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานลมปราณใช่ไหม
อื ม ค่ะ
ฉะนั้นนี่จึงเป็นวิธีการที่เขาดูแลรักษาสุขภาพเรื่องไทเก๊กนี่เป็นเรื่อง
อืม
prevention of disease ก็คือ prevention of illness คือเป็นการป้องกันไม่ใช่รักษานะคะคือเราไม่ได้เป็นหมอเราจะไม่พูดเรื่องรักษาโรคล่ะแต่เป็นเรื่องการป้องกันไม่ให้โรคเกิดเราจะป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บเกิดได้ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพเนี่ย
เลือดลมต้องเดินด
ให้พลังีงานเดินดีให้เลือดลมเนี่ยเดินดี
โอเค ค่ะ
ฉะนั้นใครทำเรื่องพวกนี้เนี่ยพลังงานลมปราณเนี่ยมันก็จะดีทำให้เลือดลมมันก็ดีอ่ะใช่ไหมดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญ And then lower your hands down on this side, and then the other hand that is up on your eyes level. Okay, so if this is your left hand, you turn to your left. Wave hands like cloud, turn to your left. Lower your left hand down, raise your right hand up, and then turn to your right. Adjust your hands movement first before you turn. Inhale deeply to one side and exhale to the other side. And then open both arms widely. Step forward with your left foot, and then looking at the earth, looking at the sky. The next one, pushing hands like waves. Okay, lean back, slowly standing your hands up, pushing forward, drop your hands, inhale. Pigeon spreads the wings.
ส่วนที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของไทเก๊กที่อาจารย์พยายามเสริมเข้าไปนะคะก็คือเรื่องของการดูแลจิตใจของเราดูแลตัวใจของเรานะเพราะว่าเราไปทำเรื่องนี้อาจารย์เรียนเรื่องนี้จากสวนลุม
ค่ะ อืม
ไปเรียนสวนลุมเนี่ยจากอาซิมอาอืมอาแปะอาเจกอะไรแต่ละให้เขาช่วยสอนแต่เขาสอนแต่เรื่องของพลังงานเรื่องของท่ารำใช่ไหมเขาไม่มีเรื่องของจิตวิญญาณเข้าไป
ค่ะ
พออาจารย์มาอยู่ที่อังกฤษนะคะแล้วก็เริ่มสอนที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมเนี่ยก็เลยพยายามที่จะคิดว่า เราจะเอาเรื่องสมาธิเนี่ยมาประสานกันยังไง
อื
ก็เลยได้
ม
มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยในช่วง 18 ปีที่สอนที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเนี่ยสะสม พัฒนาความรู้เหล่านี้
นี่มาประสานกัน
มันก็เลย กลายมาเป็นเนี่ยเรื่องของไทเก๊กที่อาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ยก ให้ข้อเปรียบเทียบว่า หินก้อนเดียวเนี่ยได้นก2ตัว นะคะก็คือได้ทั้งเรื่องสุขภาพกายด้วยได้ทั้งการดูแลสุขภาพใจเพราะว่าเป็นเรื่องของการพาตัวใจกลับบ้านเป็นเรื่องของการเอาสติมาตรึงที่ฐานแล้วยังมากกว่านั้นอย่าง
ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็มักจะให้ทางลัดนะเพราะเวลา ที่เราจะสอนฝรั่งเนี่ยมันน้อยฉะนั้นก็ให้ทางลัดเข้าไปก่อน
ค่ะ
นะคะในขณะที่เรากำลังเนี่ยรู้ลมหายใจรู้การเคลื่อนไหวอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ก็ให้ทางลัดบอกว่าในขณะนั้นเนี่ยเรากำลังอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เรากำลังอยู่กับของจริงความจริงหรือสัจธรรม หรือสัจธรรม ถ้าคุณปริยาเคยไปเข้าคอร์สอบรมวิปัสสนานะคะวิทยากรหรือครูบาอาจารย์มักจะบอกว่าอ้าวโยมอยู่กับปัจจุบันขณะนะจำได้ไหมเรามักจะถูกสอนว่าอ้าวอยู่กับปัจจุบันขณะนะอยู่กับปัจจุบันขณะนะทำไมถึงซ้ำอย่างนั้นเรื่อย ใช่ไหมแล้วอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยอยู่ยังไงใช่เพราะคำว่าปัจจุบันเนี่ยมัน
อยู่ยังไง
abstract มากเลยมันเป็นนามธรรมมากเลย
<laughs> ค่ะ
ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยพยายามเอามาประสานกับสิ่งที่เป็นรูปธรรม รูปธรรมก็คือลมหายใจรูปธรรมก็คือการเคลื่อนไหวใช่ไหมฉะนั้น ปัจจุบันขณะหรือที่นี่เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องเดียวกับการรู้ลมหายใจเพราะว่าลมหายใจการเคลื่อนไหวคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
เกิดขึ้น อ๋อ
ที่นี่เดี๋ยวนี้ และเป็นของจริง
ค่ะ
นะคะถ้าไปอ่านหนังสือของอาจารย์จะอธิบายเลยว่าที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเคลื่อนไปตลอดเวลาที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อยู่อย่างนี้แล้วก็มันก็อยู่อย่างนี้มันไม่ใช่
หยุด ค่ะ
ที่นี่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับเข็มวินาทีเนี่ยที่มันเคลื่อนที่มันกวาดไปเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยจากอนันตการกวาดไปสู่อนันตการเราแค่มาอยู่เนี่ยช่วงหนึ่งแต่เราก็อยู่เนี่ยฉะนั้นที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะกวาดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกับเข็มวินาทีเนี่ยของนาฬิกากวาดไปเรื่อยๆฉะนั้นการที่เราเอาตัวใจตาใจเนี่ยนะมาอยู่กับลมหายใจตรงนี้เนี่ยมันก็เท่ากับ เราเนี่ยก้อนชีวิตนี้กลายเป็นเข็มวินาทีเรากำลังอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ในขณะที่เราเนี่ยกำลังเนี่ยรู้อย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับเรากำลังเคลื่อนไปกับที่นี่เดี๋ยวนี้ เรากำลังเคลื่อนไปกับปัจจุบันขณะ ฉะนั้นปัจจุบันขณะเราไม่ต้องไปจับอะไรอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
เรียกว่าแค่เอาสติหรือเอาตาใจเนี่ยมาอยู่กับฐานตรงนี้ฐานลมหายใจฐานการเคลื่อนไหวนะฐานความรู้สึกพวกนี้แค่อยู่แล้วก็ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมทำเพียงเท่านี้เราก็เท่ากับเคลื่อนไปกับที่นี่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ค่ะ อยู่กับปัจจุบันทุกขณะเลย
อยู่กับปัจจุบันขณะแล้ว
ค่ะ ใช
และไม่ใช่เท่านั้นเรากำลังอยู่กับของจริงด้วยทำไมจึงเป็นของจริง
่ อืม
เพราะว่า <laughs> มันกำลังเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเห็นไหมในขณะนี้เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นจริงๆเราไม่ได้ฝันเอาเราไม่ได้จินตนาการเอาใช่ไหม
ลมหายใจ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมีอยู่จริงๆคือที่นี่เดี๋ยวนี้นอกนั้นกลายเป็นอดีตอดีตผ่านไปแล้วใช่ไหมอย่างที่เรากี้นี้พูดกันเรื่อง energy แล้วผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วหมาดๆก็ใช่ไหม ใช่ไหม คือที่นี่เดี๋ยวนี้มันเคลื่อนตลอดเวลาเลย ที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นพรมแดนระหว่างอดีตหมาดๆกับอนาคตเฉียดๆที่มันเคลื่อนตลอดเวลาเข้าใจไหมฉะนั้นเรื่องของอดีต
ค่ะ
ซึ่งมันผ่านไปแล้วไม่จริงอนาคตก็ไม่จริงเพราะมันยังมาไม่ถึง นะคะฉะนั้นอดีตกับอนาคตเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของจินตนาการเรื่องของความฝันมันไม่มีอะไรจริงสิ่งที่จริงมีเพียงเรื่องเดียวคือที่นี่เดี๋ยวนี้ซึ่งกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ ใช่ไหมฉะนั้นในขณะที่เรากำลังอยู่กับไทเก๊กเนี่ยอยู่กับลมหายใจอยู่กับการเคลื่อนไหวอยู่กับความรู้สึกส่วนกายเรากำลังอยู่กับของจริงๆของจริงๆนะคะ
ค่ะ
the truth reality เนี่ยอยู่กับของจริงๆฉะนั้นถ้าเรามาแทนคำว่าของจริงความจริงนี้ด้วยคำว่าสัจธรรมก็คือเรากำลังอยู่กับสัจธรรมถ้าเราแทนคำว่าของจริงด้วยคำว่านิพพานเราก็กำลังอยู่กับนิพพานแล้วหรือแทนด้วยคำว่าพระเจ้าเราก็อยู่กับพระเจ้าแล้วเข้าใจไหม
อืม <chuckles>
ฉะนั้นคำว่านิพพานพระเจ้าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมานั่งอธิบายถ้าอธิบายเป็นเรื่องปรัชญาไปหมดแต่ถ้าเราอธิบายเนี่ยนะเราเริ่มต้นจากสิ่งที่ของจริงๆรูปธรรมจริงๆอย่างนี้เนี่ยเราสามารถค่อยๆเนี่ยเชื่อมต่อได้ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์เนี่ยพยายามที่จะถ่ายทอดให้คนรู้นะคะที่จริงเรื่องของนิพพานเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราแล้ว <laughs> เป็นเรื่องง่ายเนี่ยนะที่นี่เดี๋ยวนี้สัจธรรมนิพพานพระเจ้าเป็นเรื่องเดียวกันหมด เรื่องเดียวกันหมด
ได้อยู่ใกล้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มันอยู่ตรงนี้เอง ครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างเช่นหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านก็พูดหรือหลวงพ่อตุ๊เจ้าที่อาจารย์เคยพบที่เชียงใหม่เนี่ยซึ่งนานนมเนมาแล้วท่านไปถามท่านบอกว่านิพพานอยู่ตรงไหนคะตุ๊เจ้า
<chuckles>
ท่านก็บอกว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย ท่านจะไม่พูดไกลถ้าคนไม่รู้เนี่ยจะพูดว่าโอ้ยนิพพานอยู่ไกลไม่เกี่ยวกับโยมเราเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วค่อยมาว่ากันอะไรแต่อะไรเป็นพวกนี้คือมันไกลมากเลยนั่นคือคนไม่รู้พูดแต่ถ้าคนที่รู้พูดท่านจะบอกว่านิพพานเป็นเรื่องหญ้าปากคอก
ค่ะ
นิพพานเป็นเรื่องที่อยู่ปลายจมูกของเรา
ใกล้มาก
ปลายจมูกของเราก็คือลมหายใจ
อืม
ใช่ไหมเนี่ยคือทุกอย่างที่มันอยู่เบื้องหน้าเราแล้วใช่ไหม
ค่ะ
สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าอยู่กับสิ่งเหล่านี้ โดยที่ไม่มีสิ่งหลอกลวงสิ่งหลอกลวงก็คือเจอรี่เนี่ยความคิดของเราบางทีมันมาครอบแล้วมาหลอกเราว่าไอ้นู่นไอ้นี่แต่ถ้าเราเนี่ยสามารถเอาสติมาตรึงที่ฐานนะคะแล้วก็ไม่มีความคิดอะไรเลยตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของสัจธรรมเพียวๆล่ะ
ค่ะ อืม
ไม่มีเจอรี่เข้ามาเพ่นพ่านเข้ามาบอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่ก็คือลมหายใจก็รู้เพียวๆฉะนั้นเราไม่ต้องบริกรรมอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นเนี่ยรู้เข้าไปตรงๆเลย
ค่ะ
รู้เข้าไปตรงๆที่อาจารย์เรียกว่าผัสสะบริสุทธิ์
ค่ะ
ผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยอย่างเรากำลังเห็นไปต้นไม้ใบหญ้าท้องฟ้าโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นเนี่ยผัสสะบริสุทธิ์จบตรงนี้
ตรงๆเลย
ตรงนี้คือนิพพานตรงนี้คือสัจธรรมตรงนี้คือที่นี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ โอ้ดีมากเลยค่ะอาจารย์ <laughs>
นะคะฉะนั้นเรื่องสติปัฏฐานสี่เนี่ยทำเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยปัญญาในส่วนนี้เนี่ยก็จะ กระจายขยายให้เราได้ทำให้เราโอ้มันเป็นอย่างนี้เองค่อยถึงบางอ้อซาโตริ
ใช่ค่ะ
ที่เรียกซาโตริ
ค่ะ
Flying like a bird, so let go your fist, and then flapping your wings like a bird. Spinning like a wheel to your left hand side first, all the way round. Patting a ball, left hand and right foot, right hand and left foot, patting down together.
Put your foot into position. Okay, this is the last movement now. You got to hold your breath for a fraction of a moment before you exhale. Right, start with bending down. Inhale deeply, hold your breath.
ค่ะคำถามสุดท้ายอาจจะง่ายๆสำหรับบางท่านว่าอาจารย์บอกว่าไทเก๊กใช่ไหมคะแต่ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษนี่คือไทชิ
นะคะ ค่ะ ไทจีไทถ้าเราพูดภาษาของเขานะไทจีเฉียน
แล้ว ค่ะ
ไทจีเฉียน
ค่ะ
ซึ่งภาษาแมนดารินภาษากุยแต่ถ้าภาษาอังกฤษก็ไทชีชวน นะภาษาแต้จิ๋วไทเก็กคุ้ง
ค่ะ
นะคะภาษาไทยนี่เราก็เรียกซ้ำอะนะ ทีนี้อยากจะถามใช่ไหมว่าความหมายมันคืออะไรหรือเปล่า
มันเหมือนกันใช่ไหมคะ <laughs> สงสัยจะต้องเชิญอาจารย์มาอีกคอร์สหนึ่งค่ะเอามาอธิบายคำนี้
อ๋อใช่ <laughs> มัน เป็นเรื่องเดียวกันเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้เลยนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ เออ
คือภาษาดั้งเดิมเนี่ยเข้ามาอย่างนี้ ไทจีเฉียนคำว่าไทไทโอเคแปลว่ายิ่งใหญ่แปลว่า ultimate ultimate ก็คืออันติมะ
ค่ะ อืม
อันติมะก็คือว่า สุดเลยคือไม่มีไม่โอ้เดี๋ยวแปลว่า the grand เดี๋ยวนะคำว่าไทแปลว่ายิ่งใหญ่โอเค
ค่ะ
คำว่าจีหรือชี่แปลว่า ultimate หรืออันติมะก็คือสภาวะที่ไม่มีสภาวะใดไปเหนือกว่านั้นได้แล้วเข้าใจไหม
อืม ค่ะ
ฉะนั้นไทจี the grand ultimate the grand ultimate ตรงนี้เขาก็หมายถึงนิพพานหรือหมายถึงสัจธรรมสูงสุดก็คือสภาวะที่ไม่มีอะไรที่มันไปเหนือกว่านั้นได้อีกแล้ว
อืม
คือพรมแดนสุดท้ายของจักรวาลของชีวิต the final frontier เนี่ยไทจีโอเคทีนี้คำว่าชวนหรือคุ้ง
ค่ะ
นะคะก็หมายความว่ามวยอ่ะที่เรียกว่ามวยไทเก๊กแต่ที่จริงแล้วคำว่าคุ้งตัวนี้หมายความว่า to box to move ก็คือการเคลื่อนไหวนี่เองอ่ะ
ค่ะ อืม
การเคลื่อนไหวที่จะช่วยให้เราถึงสภาวะอันติมะ ความหมายนี่ลึกซึ้งมากเลย
อ
ไทจีเฉียนไทจีชวนไทเก๊กคุง
ืม
ความหมายเนี่ยเป็นเรื่องของจิตวิญญาณโดยตรง แต่ส่วนนี้เนี่ยคนไม่ได้พูดถึงเพราะเขาไม่รู้
ค่ะ
ไปปรับกลายเป็นเรื่องของ อะไรวิชาป้องกันตัวการดูแลสุขภาพ
กำบริหาร <chuckles> อ๋อ
เรื่องดูแลสุขภาพยังมารอง
อืม
ใครก็ตามที่ตั้งชื่อการออกกำลังกายนี้ว่าไทเก๊กคุ้งไทจีเฉียนเนี่ยแสดงว่าคนนั้นเนี่ยจะต้องมีความรู้ทางด้าน ในเรื่องของจิตวิญญาณ จะต้องรู้เรื่องนิพพานเข้าใจไหมคือว่าเราจะ
อืม ค่ะ
move ยังไงเคลื่อนยังไงที่จะช่วยให้เราเนี่ยถึงสภาวะอันติมะ ก็คือเรื่องนี้แหละคือเนี่ยแหละที่อาจารย์สอนเนี่ยเคลื่อนอย่างมีสติอยู่กับฐาน
อืม
เคลื่อนอย่างมีสติอยู่กับฐาน
ค่ะ
เราก็จะถึงสภาวะอันติมะ อันติมะอันนั้นก็คือที่นี่เดี๋ยวนี้ คือสัจธรรม คือนิพพานคือพระเจ้า
ก็คือนิพพานนะคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ ฉะนั้นนิพพานอันติมะก็อยู่ที่ลมหายใจ อยู่ที่การเคลื่อนอยู่ที่ความรู้สึกอยู่ตรงนี้เอง
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดเลย เห็นไหมพูดแล้วเนี่ยมันลงตัวหมด แล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัว ใกล้จนไม่รู้จะใกล้อย่างไร ทีนี้ถ้าเรารู้เนี่ยมันก็ง่าย แต่ถ้าเราไม่รู้โอ้กลายเป็นเรื่อง
ค่ะ
ไกลสุดกูเลยชาติแล้วชาติอะไรต่ออะไร ใช่ไหมใช่ไหมนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยที่จริงเป็นเรื่องง่ายมากที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องหญ้าปากคอก เป็นเรื่องเนี่ยเส้นผมบางภูเขา
แต่ความจริงแล้วใกล้ตัว
ใกล้ตัวมาก
18ท่านะคะอาจารย์ได้แนะนำให้วันนี้
ค่ะค่ะค่ะอาจารย์ก็ทำให้แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้เราพูดเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็โอเคอะนะทำต่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ซีดีภาษาไทยก็มีนะคะ
อืม
โอเค
อย่างน้อยต้องให้ได้กี่ท่าคะ หรือว่าไม่แตกต่าง
คือเราไม่จำเป็นต้องทำทุกท่าเข้าใจไหม
ค่ะ
เราสามารถที่จะเลือกเฉพาะท่าที่เราชอบเนี่ยออกมา
อ๋อค่ะ
ก็ได้สักห้าท่าที่เราชอบ แล้วก็ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรต่ออะไร
อืมไม่จำเป็นที่จะต้อง18 ต้องทุกครั้งอะไรอย่างงี้
ถ้า 18 เธอถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่า
อ๋อ
ทำหลักการให้มันถูกต้องนะคะก็คือหายใจลึกๆ
อืมค่ะ
เคลื่อนไหวช้าๆ แล้วสติก็จะกลับมาอยู่ที่ฐาน แล้วปัญญาก็จะเกิด เพราะว่าสติปัญญาไปด้วยกัน เพราะสติอยู่กับฐานปุ๊บปัญญาคือความรู้จากข้างใน
สติมีปัญญาเกิดค่ะ <chuckles> ค่ะ
ความคือความรู้จากข้างในเกิด ก็ใช่ไหมแล้วปัญญานี้เป็นเรื่องของภาวนามยปัญญา คือปัญญาหรือความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติหรือการภาวนา
อืม
ซึ่งเป็นความรู้ที่แน่นกว่า
ค่ะ
เพราะมันออกจากภายใน นะคะ เราอาจจะอธิบายให้คนอื่นฟังไม่ได้ แต่เราเนี่ยมันซึ้งอยู่ข้างในแล้วเข้าใจเข้าใจ
สัมผัสได้เองค่ะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะวันนี้ที่ว่าได้อธิบายให้ฟังชัดเจนค่ะ
โอเคนะคะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราได้มาเจอกัน
อา
เพราะไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่
<laughs> บ่อย
ใช่ค่ะเป็นโอกาสดีสำหรับท่านผู้ชมด้วยค่ะนะคะที่ว่าได้เจออาจารย์ซึ่งมี
โอเค ค่ะค่ะ
ความรอบรู้นะคะแล้วรู้จริงแล้วก็มีพลังทุกครั้งเลยค่ะเจออาจารย์ทีไรดิฉันได้พลังกลับบ้านเยอะเลยค่ะวันนี้
อืม อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> เพราะว่าโอ้โฮขนาดทั้งวันแล้วอาจารย์ก็ยังดูแค่สดใสสีชมพูอยู่
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็ขอให้อาจารย์เสร็จสำเร็จทุกโครงการนะคะแล้วก็มีโอกาสก็เจอกันใหม่
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี